เพราะบางทีก็ไม่ได้เป็นภาพที่ดีนักนะฮะก็แสดงให้เห็นถึงความเอาจริงเอาจังมากขึ้น หลังจากจังหวัดประกาศทุกปีนะห้ามเผาห้ามเผาแต่ว่าในเรื่องของการ implement มันไม่ได้เกิด ผลสำลิดเลยนะแต่ปีนี้เราจับเยอะมากนะฮะ จับเยอะมากผมว่าน่าจะเป็นไม่ต่ำกว่า
55 ราย
55 รายแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเนี่ยมันก็เป็นกรณีซึ่งสื่อมวลชนก็มาช่วยเราด้วยนะว่าการเผานะฮะ ต้องมีความรับผิดชอบ ซึ่งทุกรายก็ส่วนใหญ่ก็จับได้เขาเรียกว่าคาหนังคาเขาเนาะก็คือการเผาก็ยืนคุมอยู่ตรงนั้นแหละฝ่ายปกครองก็ไปจับนะเขาคงไม่รู้นะว่ามัน จากดาวเทียมเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นมาหาได้ถึงที่เลยนะดังนั้นเนี่ยทางภาคประชาชนก็คิดว่าน่าจะเป็น impact พอสมควร ท่านผู้ว่าใช้วิธีนี้เป็นปีแรก เราก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามโคราชเราก็ยัง มีค่า PM 2.5 เกินมาตรฐานจำนวนวันค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ตัวเลขอาจจะไม่สูงนะครับ คือ เรามีปีนี้เราสูงสุดแค่ 67 นะ ไม่เหมือนกับโซนของอุบลนะฮะที่แตะถึง 91.6 มุกดาหาร นะครับ ยโสธรที่แตะเกินกว่า 80 ก็มีสุรินทร์ด้วยที่ 76 นะครับ ก็ซึ่งจะเป็นจังหวัดชายขอบนะฮะเหมือนกับอาจารย์นเรศว่าแล้วมันมีตัวเลขอันนึงที่น่าสนใจนะครับว่า เวลาเราได้รับหย่อมความกดอากาศสูงนะฮะหย่อมความอากาศสูงคืออากาศหนาวนะฮะ ลงมาปุ๊บเนี่ย PM 2.5 เราผ่านเลยนะ เราผ่านทันทีเลย แต่ถ้า หย่อมความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลงคือมันจะเริ่มร้อนมาทันทีเลย อันนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า คือทางอีสานตอนล่างเนี่ยเรามีเทือกเขาพนมดงรักนะครับ แล้วฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านด้านล่างเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ต่ำกว่าเรา นะหรือภาษาบ้านเขาเรียกเขมรต่ำใช่ไหมฮะอันนี้ขออนุญาตที่เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าพอพูดถึงระดับภูมิประเทศนึกถึงเขาพระวิหารใช่ไหมจะเป็นชะง่อนป่านะครับ ตรงนี้นะ โชคดีว่าเรามี เทือกเขาพนมดงรัก ขวางกั้นแล้วเราสูงกว่าการที่จะย้อน PM 2.5 จะย้อนกลับมาเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวนะฮะแต่มันก็มีบ้างในกรณีที่หย่อมความกดอากาศสูงเนี่ย อ่อนกำลังลง มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ PM 2.5 เพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็ มันก็เป็นปัจจัยเสริมนะครับ แล้วก็เหมือนกับที่ท่านอาจารย์นเรศว่านะว่าในเรื่องของ อุตุนิยมวิทยาเนี่ย มันก็จะมีผลพอสมควร ถ้าเรามองดูของกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะถ้าท่านนั่งเครื่องบินลงนะท่านจะเห็นเลยว่าข้างบนเคลียร์มากเลยนะ แต่ข้างล่างเนี่ยโอ้ฝุ่นหนามากเลย นั่นคือวันที่เกิดปัญหา อากาศปิดนะฮะ temperature inversion นะครับก็ของเราก็ยังไม่มีขนาดนั้นแต่เรามีในเรื่องของหมอกควันที่จะย้อนนะตั้งแต่อุบลราชธานี ตั้งสถานี PM 2.5 มาเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าค่าสูงมากนะครับ สูงอยู่ในสีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่ตรงนั้นอุบลเนี่ยก็จะมีทั้งสองด้านเลยนะเจอทั้งประเทศเพื่อนบ้านสองประเทศนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าอัตรา การเผาก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ไปเที่ยวจำปาสักนะก็ยังพบว่ามันมีการเผา นะครับซึ่งเมือง จำปาสักเนี่ยจะมีเมืองปากซองซึ่งเขาอยู่ในพื้นที่สูงเขาจะปลูกกาแฟส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกกาแฟอันนี้ไม่มีการเผา แต่เมืองปากเซเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำก็ทำนาข้าวก็จะมีการเผานะครับส่วนกัมพูชาเมื่อเดือนที่แล้วผมไปเสียมเรียบนะฮะก็พบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็อาจจะมีอ้อยบ้างมีนาข้าวบ้าง แล้วก็รถที่ไปรับผลผลิตมาก็คือประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะรถบรรทุกทะเบียนไทยข้ามเข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นช่องสงำ ที่ภูสิงห์ศรีสะเกษช่องจอมที่สุรินทร์นะครับก็ล้วนแต่เป็นรถของประเทศไทยข้ามไปรับผลผลิต แล้วก็ทราบมาว่าโควต้าอ้อยของประเทศกัมพูชาโควต้าอ้อยของประเทศลาว นะครับ นายทุนของประเทศไทยมีเพื่อนผมด้วยความจริง <laughs> ก็ไปปลูกที่ลาวนะครับแล้วก็นำโควต้ามาเข้าโรงน้ำตาลซึ่งอันนี้แต่เพื่อนผมก็บอกว่านะเขาไม่เผาเลยนะเขาไม่เผาเข้ามาอาจจะมีเผาบ้างเพราะมันเกิดการเผาของคนอื่นแล้วลามเข้ามานะครับอันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังเล็กๆเดี๋ยวสไลด์ต่อไปครับมีอะไรอีกไหม อันนี้ก็ขอพูดถึงเรื่อง hotspot นะครับ ก็เรานำโด่งเลยก็คือที่ชัยภูมินะฮะชัยภูมิเป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้มากที่สุดในภาคอีสานนะฮะเป็นอันดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยพื้นที่ป่าอนุรักษ์ จะเยอะนะครับแล้วก็ตามมาด้วยพื้นที่ ป่าสงวนนะฮะป่าอนุรักษ์ก็พูดง่ายๆว่าขึ้นกับกฎหมายของกรมอุทยาน ป่าสงวนก็คือของกรมป่าไม้นะครับตอนนี้จิสต้าเขาสามารถแปลภาพออกมาเป็นพื้นที่อนุรักษ์พื้นที่ ป่าสงวน พื้นที่เกษตรกรรมหรือพื้นที่สปก.บอกละเอียดขนาดนั้นเลยดังนั้นเนี่ยตัวเลขมันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าชัยภูมิจะนำโด่งในพื้นที่ของป่านะครับซึ่งก็จะเป็นป่าอนุรักษ์กับป่าสงวนรวมกัน ป่าเข้าไปเกินครึ่งแล้วนะครับแต่ใน จังหวัดโคราชที่ตามมาอันดับ2ซึ่งโคราชมีพื้นที่ป่าแค่ประมาณ 16% นะฮะไม่เยอะเราก็จะกลายเป็นพื้นที่เกษตรแทนนะฮะเกษตรบวกกับสปก.นะฮะก็ปาไปเกินกว่าครึ่ง 50% นะฮะมันก็จะกลับทางกันนิดนึงทีนี้ตัวชัยภูมิ หรือนครราชสีมามันก็จะมีช่วงของฤดูนี้แหละฮะที่มีการเผา แต่เผาวัตถุประสงค์ต่างกันนะฮะ เผาในเรื่องของวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรกับเผาพื้นที่ป่านะครับพื้นที่ป่าก็คงในแง่มุมที่ว่าเผาเพื่อผักหวานเผาเพื่อเห็ดเผาะ อะไรก็ว่ากันไปหรือเพลิงไหม้โดยธรรมชาติซึ่งอันนี้ก็ตัวเลขก็จะโชว์มานะครับ